สวัสดีครับผมนายคุณากรวงทอง วันนี้จะมาต่อวงจร ควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบทางเดียว ครับ วาล์ว3/2ใช้มือกดกับด้วยสปริง วาล์ว3/2ใช้ทำงานด้วยลมกับด้วยสปริง แล้วก็กระบอกสูบทางเดียว ลมจากชุดปรับปรุงคุณภาพลมมาที่ จุดรวม จาก P มาที่ข้อต่อรวมสามทาง จากข้อต่อรวมไปที่ P ของวาล์ว3/2ทำงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริง จากข้อต่อรวม ไปที่วาล์ว3/2ทำงานด้วยลมกับด้วยสปริงที่ P ครับ เมื่อกดปุ่ม P จะมาเชื่อมต่อกับ A ของวาล์ว3/2ทำงานด้วยลมกับทำงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริง และไปที่ ขั้ว Z ของวาล์ว3/2ทำงานด้วยลมกับด้วยสปริง
มาที่ จุดจ่ายลม
และ Z จะมาที่ขั้ว A
ของวาล์ว
และไปที่กระบอกสูบ เมื่อกดปุ่มจะทำให้กระบอกสูบทำงาน
แล้วก็ ลมจาก A ไปที่กระบอกสูบ